โอเคครับก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft กัน นะครับผ
พี่กุ้งเปิดเสียงไว้ยัง
มเปิดแล้วเปิดแล้ว
เปิดยัง โอเค
โอเคครับวันนี้เรา
เรียบร้อยผู้ท่านผู้ชมจะได้ได้ยิน
เราอยู่ในค่ำคืน อันมืดมิดอีกเช่นเคยใกล้จะเช้าแล้ว
เออนอนไป
นะครับผม นี่ อี พี สองนะครับ ก็มี creeper อยู่บนหัวเห็ด
นะ ไหน ไหน บอกว่า โอ้ยติดนะ นะ
เกิดอะไรตรงนั้นวะนั่น
เออเอาว่าตับ
คุณขึ้นมาหรือยังเออ โอ
ไม่เกิด้เลย
พระเจ้า
โอ้จะเช้าแล้ว
ใกล้จะเช้าแล้ว
เออไม่ต้องไม่ต้องไปนอนหรอก
สวัสดี คุณดูทุกท่านทุกคน <laughs> ลิ้นพัน ก็ อี พี ที่สองที่สองนะครับผมก็
ไปกุ้งไม้โคตรเยอะเลยเนี่ย
เอ้ยน้องผมก็ได้สร้าง บ้านไว้
โอ้พี่กุ้งมานี่
หลังจาก อี พีหนึ่งนะครับ
พี่กุ้ง เดี๋ยวก่อนพี่กุ้งไปบนตรงประตูตรงนั้นก่อน โอ้เดี๋ยวนะ What the fuck What the
ขุดหน่อยฮะ แจ๋ว
ก็นึกว่าสงสัยเป็นเพื่อนแกล้งโอ้ยเฮีย เป็นชอบเพื่อนชอบแกล้งกูวะ
ขุดเลยฮะขุดให้หมดเลยฮะ
ที่เพื่อนมันชอบแกล้งเราอะ
ใครมาทำอนุสาวรีย์ไว้แถวนี้ขุดครับขุด คลิปนี้เราจะมา เอ่อ ลงดันเจียนกัน
อีแล้วเหรอ
นะครับผม
ตอนเที่ยมันมัน มันนานหานานตั้งแต่ อี พี นั้นแล้วยังหาไม่เจอเลย
คลิป คลิปที่แล้วก็ไม่ได้ลง
เออ
คลิปนี้แหละ
เออเอาเออเดี๋ยวนะ
หืม
เดี๋ยวนะลูกกระทุลูกธนูเหลือเท่าไหร่วะ
เฮ้ย
มีคนหาลูกธนูไม่เจอว่าลูกธนูเหลือเท่าไหร่ เออจะเอาหาเจอแล้ว ฮะ ลูกธนูเหลือแค่สองใครมาเอาไปวะ
หาใหม่ดีครับ มีอีกไหม ถึงเวลาเก็บเกี่ยว
ดู ตรงนี้ดิ ดูไหนนี้ดิ โอ้ไม่มีเลย
ไม่มีมาแบ่งกับผมก็ได้นะ
โอ้ย
เดี๋ยวแบ่งให้ไหม
อะไร
เปล่า จะเอาหรือเปล่า <laughs> อะไรวะ เป็นอะไร เอ๊ะ อะไรวะ <laughs> เออมันได้อย่างนั้น
หนูได้ธนูมาแล้ว พี่กุ้งหนูได้ธนูมาแล้ว
โอเค
เออหกสิบสี่อัน รู้ไหมหนูได้มาจากไหน
จากไหน
ได้มาจากเออ อ๋อหนูไปเปิดกล่องข้าวแล้วหนูก็เจอเลย
เขียวมาฆ่า creeper กัน
เอาล่ะทดสอบความแม่นก่อนเออเอาลูกธนูมา
แตก
เต็มหัว เออคือแมวโอ้ ตอนนี้เวเวลหนูหกแล้วเดี๋ยวไปกุ้งเวเวลเท่าไหร่อะ เนี่ยไอ้ตรงหลอดที่สีเขียวสองแล้วแต่ว่าหนูหก
สอง ก็มาดิ
เอาไปกุ้งฆ่าเลยแล้วก็เก็บไอ้ที่
ก็มาดิ โอเค เก็บราคา
เวเวลเท่าไหร่อะ
สอง
สองเหรอต้องให้มันเต็มหลอดถึงจะเวเวลต่อไปอะ
เหมือนเดิม เออ รู้
ไปฆ่า monster กันไหม ไปฆ่าพวกเออ พวกสัตว์หรือพวกอะไรก็ได้ที่มันแล้วมันก็จะให้เออไอเม็ดเม็ดสีเขียวมา
เอ้าล่วง เอ๊ะ ช่างมันเถอะนะ เราก็ เออ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็จะไปหาแมป
เออ จะไปหาแล้วเหรอ
หาแมปทะเลทรายใช่ มันต้องตะลุยดิ
อ๋อทะเลทรายตรงรถไปไปลูก
มันคลิปมันจะน่าเบื่อ
ไอ้เหี้ย กดนี้อะไรวะ
มีอาหารมาปะ
ฮะ เออ
น่าจะไม่มี ไม่เป็นไร
หนูมีแต่พวกเออตูดไก่อะ เออเดี๋ยวนะหนู ไม่เอาอาหารมาเลย แล้วหนูไม่ย่างมาด้วยอะ แต่ดีนะที่หนูมีหิน
ดีนะพี่ หินมาทำอะไร กระเทาะไง
เอาอย่าไอ้กุ้ง เออ เอาละ ปุ๊บ
มา
เออเดี๋ยวเตาเผา
กันเลย
วางตรงนี้นะ ต้องเอาทิ้งเอาไว้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเผื่อเดี๋ยวเผื่อเนี่ยเดี๋ยวพี่กุ้งต้องทุบทิ้งด้วยนะ ไก่
ทุบยัง
ยังเดี๋ยวหนูย่างไก่ก่อน
โอเค
โอเคเรียบร้อยได้ไก่มาหนึ่งชิ้นแล้ว โอเค
ชัดไป
เอาละได้เวลาทุบ
ว่าตอนนี้เที่ยงแล้ว ไป
ฮะ อ่ะ
ไปทะเลทรายดีกว่า
เดี๋ยวจำได้ทะเลทรายอยู่นู่น
ตะลุยแบบทะเลทรายเราจำได้เราก็เอาบล็อกเอาอะไรวางไว้ เฮ้ยเสียงอะไร
ฮะ
เสียงเหมือนจัมบี้
เดี๋ยวบอกว่าซอมบี้ทะเลทรายอ่ะมีอยู่นะไอ้ซอมบี้ทะเลทรายอ่ะ
เออ
จำไม่ได้เหรอตอนที่ตอนเด็กๆที่เราเล่นเกม Minecraft แบบนี้กันอ่ะ เจอซอมบี้เออทะเลทรายด้วยระวัง ระวังเผื่อว่าแม่งมันตุยตูดข้างหลัง
ตุยตุด
โอ้กระบองเพชรน่ากอดจังเลย เออ กระบองเพชร
บ้าไปแล้วกอดกระบองเพชร
ไปก่อน
ไปเถอะ
นั่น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  เออแค่หวังว่าจะไม่หลงทาง
เพื่อเราจะเจอพีระมิด
ไม่มีพีระมิดมีแต่เออเต่า มีแต่เต่าแล้วพี่กุ้ง
อือหือ
เต่าไอตัวไอที่มันเป็นเต่าโอ้ เดี๋ยวนะทะเลทรายมันมีน้ำเหรอ
ไม่ดิ
ทะเลทรายมันไม่มีน้ำ
ทะเลทราย อ้าว ทะเลทรายมันคือที่อุดมสมบูรณ์ที่สุด หรือเปล่า
ทะเลทรายแบบว่ามันแห้งแล้งแบบว่าไม่มีน้ำเลยอ่ะ
ถ้าจริงๆมันต้องแห้งแล้งทำไมมันมีน้ำล่ะ
โอ้ยังมียาด้วย
นี่
เออ
พี่บางวางวางนี่ไว้ละเราไม่หลงแน่นอน
อะ หนูมีบล็อกไม้อยู่
เออวางไว้เลยบล็อกอะ
โอ้โห หนูมีบล็อกไม้คนเยอะ วางตรงนี้เถอะอุ้ย อุ้ย ซอมบี้เออซอมบี้ทะเลทรายพี่กุ้งซอมบี้ทะเลทรายจำเสียงได้ได้
ไหนอะ
ให้มันเราเออทะเลทรายอ่ะ
มันอยู่ใต้ใต้ตีนเราเปล่า กระต่ายนะ
เอออย่าดีกว่า
กระต่ายน่ากิน ทะเลทรายมันมีน้ำด้วยเหรอวะ
เดี๋ยวนะ เอออ๋อตรงนี้มันมีถ้ำนะแต่ว่าเป็นถ้ำแบบว่าไม่ใหญ่มากเดี๋ยวพี่กุ้ง
ครับ
พี่กุ้ง
ครับ
พี่กุ้ง
เอ้า
พี่กุ้ง พี่กุ้งหนูอยู่ตรงเนี้ยเนี่ย
เองไปไหนอะ อยู่นี่
นะ โอ้เนี่ย โอ้ย
อุตส่าห์วางบล็อกไว้แล้วก็ไม่เดินตามบล็อก ปะเท้า อย่าให้หลงนะ อย่าได้หิวหรอกค่อยๆเดินดิ เดินก็เดินแล้วก็กระโดดกระโดดดู มันช่วยอะไรไปเนี่ย
ไม่ได้โดนกระบองเพชรหนูตกที่ลงตาย
เฮ้ย เอาไงดีน่าลุยว่ะ
ฮะ
<laughs> น่าลุยว่ะ
ถ้าบอกว่าอย่าไปวางบล็อกข้างบนนะ
บิ๊กออกมา พี่ทำอะไรให้ดู
ฮะ
อ้าว ทุบเลยลองลองทุบดูลองทุบดูลองทุบดู เออ
เบื่อ
พอเหอะไปเหอะ
เออพี่กุ้งตรงนี้มีทาน เออเขาทำกันไปเร็วมาเร็วพี่กุ้งเออ
มันจะน่าลงเหรอ โอเค เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้
โอ้ยยังไงจัดการเลยขวาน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 
เออขวานจำหน้าแม่งเลย
เออหนูก็ยังเวลหกเหมือนเดิมเลย เอาไฟเลย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ทานทานเพียบเลย
เฮ้ย ที่นี่น่าอยู่มาก
เออ
แต่ว่าอย่าไปขุดข้างบนใช่นะ คือที่นี่น่าน่าน่าทำเป็นบ้านอะที่เนี้ย
เดี๋ยวก่อนนะข้างบนมันแบบว่าแบบว่ามันพอขุดมันแบบว่ามันทุกอย่างมันไม่ร่วงเลย
อ้าวก็ดีสิ
ตอนนี้หนูเวลเจ็ดแล้ว
ช่างมันเลเวลช่างมันก่อนแต่ตอนเนี้ย
พี่กุ้งอยู่อยู่นะ
อยู่ข้างนอกนี่แหละ
หนูกำลังขุดเออไอ้นี่อยู่ เพราะว่าถ่านมันจำเป็นนะพี่กุ้งเพราะอะไรเหรอ มันเอาไว้ไปทำไฟได้ไง เอาไปทำไฟได้
ใช่แล้ว
ต้องเอามาเลย
ใช่แล้วชิมิชิมิ
ฉันเลย เนสนะ
กลัวซอมบี้มาลงมาก็เลยทำเป็นแบบว่า
เออ มีไฟไหมวะ
ไฟมาหรือเปล่า
วางแม่ง กุ้งตรงนี้ก็มีถ้ำเนี่ย
โอเค
นี่ เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
กระโดดดึงหนึ่งนั่นแหละไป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 
เฮ้ย
เดี๋ยว ข้างในคืออะไรอะ
อย่าไปวางบล็อก โอ้ออกไปไป
เอาไว้ นี่มันร่วงลงมาทับเราทำไง
ไม่รู้อ่ะ
ไปขึ้นไปก่อนเลย
อืมลองสำรวจก่อนนะ
แต่ข้างล่างเนี้ยน่าไปมากเลย
พี่กุ้งเรามาสำรวจก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะ
ดูดิ
อืม เห็นหนูลงไปก่อนนะ
ไปดิ จัดเลย
เออ เดี๋ยวนั้นทะเลทรายมีก้อนหินด้วยเหรอ
เออเตรียมว่ามันแห้งแล้ง
ช่างเหลือกลับไว้ข้างบนแล้วกัน
จะมืดละ
เดี๋ยวเรากลับบ้านเรา
ผิดทาง <laughs> ผิดผิดทาง
หนูรีบไงรีบ
ว่าตามหินไป นี่มันมืดแต่มันไม่ทันนะทำไงอ่ะอยู่ในถ้ำก่อนไหม
ฮะ เออเดี๋ยวเราจะนอนยังไง
ไม่เอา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 ไปกลับบ้านเถอะ
เราเคยลงหนวดนะ
วิ่งจูดเลยนะเข้าใจไหม
โอเค
กินกินเนื้ออาหารให้เต็มเลยแล้วก็แบบระวังตกหลุมด้วย
โอเค
รีบดูไปเลย วิ่งเลย ตามมานะ
ปั๊บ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  I am Mario ปั๊บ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 
ต่อบล็อกเร็ว
Mario โอ้ยช้าไปเลยว่ะ
อืม
พี่กุ้ง
อืม
ระวังถือ ถือดาบถือดาบ
โอเคโอเค
ธนู
เฮ้ยมันยืนมันยืนมามาแล้วมันมาแล้วอ่ะ
นะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันถือ
เอาเลย
ถือโพแล้ว
เอาเลยไม่โดนตายอ่ะ
โพ
โป้ง
โพ
นัดเดียวรู้เรื่อง
เฮ้ยเอาวะ
เอาว่ะ
โอ้โห
เอาเลย
โอ้โห
โป้ง
โพ
โป้ง โอ้โห
ยิงมัน อย่ายิงพี่นะ โอเค โพ
โป้ง
ยิงมันดิ เร็ว ยิงมันแจ๋
นัดเดียวรู้เรื่อง
ว creeper นะระวัง แบบนี้ตะลุยเถอะบิ๊กบิ๊กบิ๊กระวัง
รู้เรื่อง
เออ skeleton
ฮะ
เฮีย เฮ้ยมันเยอะอย่างเงี้ย
เอาเลย
creeper creeper ก็มี creeper ก็มา
พี่กุ้งมีธนูไม่ใช้ธนูแล้ว
ปิ้ว
โอ้ยเหี้ยยิงไม่โดน
เฮ้ยนู่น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 
บ้าง โอ้หนูยิง creeper นัดเดียวแตกอะ
เอ้ยแจ๋วเราเป็นทีมว่ะ
โอ้เชี่ย ซอมบี้เหรอซับซอมบี้ ซอมบี้ ซอมบี้
สู้มัน
เชี่ย
ขอบคุณครับ
ไอ้กุ้งหนูอาหารเน่าอ่ะเนี่ย
เออหันหน้าเหรอ ระวังนะ เอ้ยเอ้ยอย่าตีกันเองนะ ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้าเอ้ย
ต้องใช้นมมันอย่างเดียวต้องใช้นมนมวัว
นมวัวถึงจะหาย
ซอมบี้ธรรมดาพอได้อยู่แต่ว่าซอมบี้ทะเลทรายโอ้ย
มันเหมือนมันมีเกาะ
ป้อง ป้อง
นัดเดี๋ยวจอดดิ
ป้อง
<laughs> เอ้ยจะได้กลับบ้านไหมเนี่ยค่อยๆเอ้ยเราเราต้องตรงไปทางนู้นอ่ะ
ป้องหนู ไปเร็วไปเร็ว ฝ่าดงไปเลย ป้อง
เดี๋ยวพี่ช่วย
ป้อง ใช้ดาบไปเลย
โอเค สวยหลังหลัง
พี่กุ้ง พี่กุ้งเก็บดาวไว้นะพี่กุ้ง
ครับได้เวลสามแล้ว
อย่าลืมเก็บด้วยนะเวเวลมันทำให้เราแข็งแกร่ง
เวลสามแล้วเวลสามแล้วขอบคุณครับ
เวลสามเหรอโอ้หนูเวลแปดเลย เฮ้ย
เฮ้ยเกาะท้องเกาะท้องข้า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 ง เกาะท้องบิ๊กข้างหลัง เอามัน เจ๋ว
เดี๋ยว
เฮ้ย creeper ข้างหน้า
โอ้อย่าอย่าเอาให้กู
ธนูธนู
พี่กุ้งเอาเลย
มันเดี๋ยวจอด
เอาไปกุ้งไปเก็บเลย โอ้ตัวแล้ว
เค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 
ระวังระวังกลับบ้านเร็ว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 
มันต้องอ้อมไปทางนู้นอะ เออ เป็นงาน งานการ creeper
โอ้
ปิ้ว
โอ้ยจะยิงให้เปลืองกระสุนทำไมล่ะ
<coughs> ยิงก็ผิด ไป ยังไงดีอะ ไปเลี้ยวเลี้ยวซ้ายหัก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 ซ้าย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 นี่ถึงบ้านแล้วถึงบ้านแล้ว
อะไร
เจอซ้ายไหมเนี่ย
ฮะ
วิ่งวิ่งไปไหนอะโอเค
โอ้ยเหี้ย โอ้ยกูด้วย ปังครับป้อง
เออนั่นเดี๋ยวจอด
เอายิงพร้อมกัน
เฮ้ยซอมบี้ตัวเล็กซอมบี้ตัวเล็ก
โอ้ยโอ้ยไอเด็กเปรตไอเด็กเปรตอย่ามาอยู่
พี่ช่วยตีอยู่ พี่ช่วยตีอยู่
ไป
ตีอยู่อย่าตาย อย่าวิ่งตายวิ่งอย่าวิ่งหนีดิ <laughs> มันวิ่งไวกว่าพี่วิ่งถือดาบดิเฮ้ยวิ่งวิ่งวิ่งตีไม่ทัน <laughs> เออพี่
ตีไม่ทันเหรอ
พี่ พี่ วิ่งอย่าเพิ่งตาย วิ่งอย่าเพิ่งตายก็ไอ้ creeper มา อ้าวอ้าว อ้าว วิ่งบอกแล้วอย่าวิ่ง creeper มาแล้วเนี่ยพี่วิ่งไม่ได้อะอาหารพี่หมดอะอาหารพี่หมดอะอาหารพี่หมดเดี๋ยวพี่เสียสละเองเอ้ยอ่ะ โอเคลงมาได้
ยอดยอดยอด
พี่วิ่งไม่ได้ พี่ก็วิ่งไม่ได้พี่ก็วิ่งหนีอยู่นั่นเนี่ย ตกไฟเหอะ พี่ว่า ตกไฟแค่แถวๆเนี้ย
ปลาปลากระเบาเก็บมาทำอะไรวะเนี่ย
<laughs> ตลกว่ะเฮ้ยเอาหมวกเอาหมวกไปไปขึ้นบ้านก่อนขึ้นบ้านก่อน
ไป หมด ขึ้นบ้านแล้วเร็ว
พี่พี่ก็วิ่ง
หนูยังไม่ใส่ชุดก่อนเนี่ย
เนี่ยชุดเกราะมันมีอยู่กับพี่หลงหลงอยู่เนี่ย นี่นี่เอาบนนี้เอาบนนี้ให้ของบนนี้เนี่ย
เอาชุดก่อน
วิ่ง <laughs> ซอมบี้ตีอยู่นั่นเนี่ยพี่ไก่จะเสียสละ creeper ระเบิดพี่ตายหาแล้วแต่ว่าตีทัน พีคเลยนะเนี่ยพี่ของพีคเลยนะเนี่ย เดี๋ยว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 
หมดแล้ว
มีอีกอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดไม่รู้จะเก็บ
ครบแล้วเนี่ย
เฮ้ยเอาไปใส่กล่องดีกว่าวะบิ๊กจะได้หยิบเอาเนาะ
โอเค
กล่อง กล่อง กล่องใหญ่นะ เนี่ย
เนี่ยหนูไม้คนคนหนูครับไม้คนเยอะอะเนี่ย
โอ้อะไรของบิ๊กไม่รู้เนี่ยเต็มไปหมดเลย มีแค่นี้แหละมั้ง
เดี๋ยวคนนอนไปที่ โอเค เรียบร้อย
น่าจะมีแค่นี้แหละ
ไปกุ้งเมาดิ
ไหนนะไหนนะเอาเอ้ย
ดูดิ ปามยูนาติก
พี่ขอกินก่อน
ปาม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 
อาหารเน่าเราก็กิน
ปาม ปามมายูนาติก
อลูมินาติแล้ว
ยูนาติกทำให้ตัวเราลอย
yes ต่อไปก็ เมื่อ เมื่อคืนนี้เราทำอะไรกันมิก
ฮะ
เมื่อคืนนี้
ไปทะเลทรายก็ตาย
<laughs> ตายตรงไหน
แล้วเวลเวลหนูวอสองด้วย
ตรงนี้ซะด้วย ตรงนี้เลยอ่ะ
หนูเวลเวลสองเลย
เออ
หนูยังเวลเวล
โอ้ บอกแล้วอย่าวิ่ง เฮ้ยซอมบี้
ก็หนูกลัว
<laughs> เองวิ่งอ่ะข้าตีไม่ทันข้าข้าวิ่งตามเองไม่ทันนะข้าเลย
ตีปลามันก็พังอยู่ปังปังอก เอิ่ม เอ้ยเว้ยไปเถอะไปไปก่อนละ
ไปไหนหรอ เบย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 
ไปจ้าฉันอยู่ข้างล่างจ้ะ
อ่ะ
หิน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 ต้องการหิน
ลงไปข้างล่างแม่นบอ ขุดหินดีกว่า เพื่อแถวนี้จะมีแร่เนาะ มันมีเสียงอะแต่ว่าเราเราไม่เจอมันเลย
ตอนนี้หนูเก็บถ่านอยู่
มันไม่เสียงซอมบี้นะแต่เราไม่เจอมัน
ถ่านถ่านจ้าถ่าน ขายเพียบเลยเนี่ย ทำไม ไม่ครับทำไมนี่มันไอ้นี่เยอะจังวะ ถ่านเถื่อน
ไม่เจอสักที
มีแต่ถ่านไม่เจอทอง
อ้าวแล้วปิดรูทำไม
ฮะ
ปิดรูทำผือ เสียงมันก็อยู่ใกล้ๆนี่แหละเนาะ เว ทำอะไร
ข้างในข้างในนี้มันมืดจังเลย เดี๋ยวนะหาทางไม่ออกไม่เจอ
โอ้พระเจ้า อ่ะ พี่ขุดให้ จะเอ๋ <laughs> เฮ้ยออกมาได้แล้ว
เอาไว้ อ้าว
ออกไปอ้าว มันอยู่แถวๆนี้ใช่ไหม จะไปเก็บไปไหนเราด้วย เออ ตึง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 เราสมมติเราเราขุดอะไรได้เยอะเราก็มาใส่ในนี้นะ นะบิ๊กนะ เราขุดหินได้เยอะเราก็มาใส่ในนี้ เดี๋ยวกูปลูก กลับไปปลูกต้นไม้แป๊บนึง เป็นคนรักโลกไปแล้วเลย เราไปตะลุยทะเลทรายต่อไหม ไปไหม
ไม่ใช่เหรอ
อืม ไปเปล่า <laughs> กล้าไปไหม
เดี๋ยวแป๊บนึงไปเอาของก่อน เรียบร้อย ไป กุ้งไป
ตรงนี้เราเคยมาไหมบิ๊กเดินมาหาหน่อยดิ
เอออะไรนะ
เราเคยมาไหมตรงเนี้ย
นี่ยังไงตรงที่หนูโดน creeper ระเบิด
อืมเนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเรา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 เคยไปปะ
ฮะ
เคยไหม เอ๊ะเราเคยมาไหมนะ เอ๊ะอาหารจะหมดเราทำไงเดีย มีไหมอ่ะ อาหารอ่ะโอ้ creeper เดินเล่นเป็นอะไรดิ
เออหนูมีอยู่นะ เดี๋ยวนะ เออนี่
ครับ อู้ขอบคุณมาก อู
ไปตกปลาตอ้นพี่กุ้งไม่อยู่เนี่ย
เขียว เรามาดูแมปไว้แถวนี้ก่อนแล้ว อี พี หน้าเรามาใหม่
โอเค
โอเค โอเค
แล้วพี่กุ้งยังเปิดคลิปอยู่ไหม
เปิดอยู่ครับ
เหรอ
เนี่ย เดี๋ยวจะเลิกแล้ว
โอเคท่านผู้ชมครับก็ตอนนี้ก็ อยู่กัน
ยังไงเอ่ย มีแกะน้อยด้วย
เดี๋ยวไปเอาธนูก่อน นี่ไง เตรียมพร้อม
เตรียมผม อย่าละเรากลับบ้านก่อนดีกว่า ไป กลับบ้าน
กลับบ้านทางนี้ที่ไหน
ทางไหนอะ เราไม่ได้ข้ามน้ำเออเรามาทางนู้นดีกว่า
ก็มาไกลอยู่เนี่ย
เดี๋ยวซ้ายหักซ้ายหักซ้ายหักซ้ายตรงที่มีซอมบี้อะ แจ๋วนั่นเนี่ย ยิงให้โดนเฮ้ย ดีว่ะ อุ้ยเก็บของบิ๊กมาแล้วอ่ะ ช่างมันเถอะไปกลับบ้านกัน
ไม่เป็นไรหรอก เยอะ
เดี๋ยวคลิปสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม โอเคไหมบิ๊ก ดูดูดูบ้านนะครับดูบ้านนี่ นี่ ไปขึ้นไปข้างบนกันเถอะ โอ้ยซ้อนกันเลยโอ้ยโอ้ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็ลากันไปก่อนแล้วครับผม ดูมันดูคนนั้น มันดื้อมากครับ กระโดดเล่นครับดูมันครับ คลิปหน้าเราจะมาสร้างหลังคากันนะครับผม โอเคครับลาไปก่อน สวัสดีครับ